คนหล่อของเรา เมื่อกี้คนหล่อของคนอื่นไปแล้ว นี่คนหล่อที่สุดในบ้าน เพราะในบ้านเรามีแค่คนเดียว
Är det filmarna vi kopplar ihop också eller?
อืม คันแชะ
Får du gå ut då?
หนาวไหม
Ja, lite.
อืม แกไปขนในห้องเย็นจ้ะ บางที่ก็เป็นของเย็นเนาะ ออกจาก
Det varmare där inne.
ตู้ ออกจากตู้ก็ติดลบ แล้วก็เข้าไปในห้องนั้นก็อากาศติดลบ มันเป็นของเย็นแกก็เลย
Där inne är det bara två grader.
ต้อง ใส่เสื้อกันหนาว สององศาจากข้างในห้องที่เขาเก็บสินค้า แกบอกว่า ห้องนึงยี่สิบห้า เลยถามว่ายี่สิบห้าอะไร ยี่สิบห้าองศา ติดลบ <laughs> ติดลบยี่สิบห้าองศา หนาว หนาวจัดเลยจ้ะ พอเข้าไปในห้องนั้นก็แทบจะแช่แข็งเลยอะ ต้องรีบขนของแล้วก็รีบกลับเข้ามาใน ออกมาข้างนอก ตอนนี้แกก็จะไปเอาพ่วง อ้าว นึกว่าแกจะมาจอดทิ้งไว้ที่ไหนได้ อ่า มีคนช่วยขนเสร็จแล้วแกก็จะเอาพ่วงกลับคืนจ้ะ
Ska du filma utifrån?
ตอนนี้พี่อ้วนก็ลงมาเอามาปิดประตู ดูสิว่าแกมีอะไรบ้าง มีอะไรอยู่ในรถบ้าง อ่า ขนลง ขนลงจนเกลี้ยงเลยจ้ะ มันมีเครื่องทำความเย็น จะเอาเย็นแบบไหนติดลบกี่องศาคือตั้งค่าได้เลย ไม่มีรถคันไหนมา <laughs> แล้วอากาศก็หนาวอยู่จ้ะ แต่ว่าไม่มาก ไม่ ไม่ได้ติดลบ กี่องศาไม่รู้ไม่ได้ดูเมื่อตะกี้ แกจะมาเอาพ่วงจ้ะ แกก็เลยลงไปถ่ายสิ <laughs> อ๋อ นี่นี่พอเขา พอเขาจอด พอเขาจอดพ่วงไว้เขาต้องมีไอ้นี่มาหนุนกันรถไหล มันจะเป็นถังแก๊สจ้ะ เดี๋ยวนี้รถส่วนใหญ่เป็นแก๊สแล้วนะ ถังเบอเริ่มเลย พี่อ้วนก็แก๊สเหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวนี้เขาหันมาใช้แก๊สกันแล้ว น่าจะเรียกถูกมั้งแก๊สก๊าซมันอันเดียวกันไหม เพราะว่ารถอันรุ่นเก่าก็จะเป็น เป็นน้ำมัน เติมน้ำมัน แต่ตอนนี้เป็นแก๊สกันหมดละ แกก็จะเข้ามาเอาลูกพ่วงกลับคืนไม่มีกล้อง แต่ก็แม่นอยู่นะ แต่ก็ค่อนข้างแม่นอยู่ เอ้ย หนาวเด้อ Chill Transport ก็คือสินค้า สินค้า เขาจะเรียกอะไรชื่อแปลแปลว่าเย็นนะจ๊ะ ห้องเย็น ห้องเย็น สินค้าที่แบบว่าเป็นห้องเย็นก็ได้ ร้อนก็ได้ เสียบปลั๊กเข้าไปสามอัน ก็เปิดอะไร ให้รถ ให้รถมัน ยกขึ้นเหรอ แล้วก็ที่เก็บตรงนั้น อือหือที่เก็บเขาตึ๊บ เจ้าไปกลับทีนี้ ขนของเสร็จแล้วจ้ะ ก็เอารถไปจอด แล้วก็กลับบ้าน แกขึ้นไป แกก็จะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ จึ๊บจึ๊บ bye bye
Ja, fram, får jag stänga,
<laughs>
jag ska stänga dörrarna.
อ่ะ ตอนนี้ก็จะออกไปจาก บริษัทนี้แล้วจ้ะบริษัทนี้ก็ใหญ่มาก คือสินค้าทุกอย่างทุกยี่ห้อจะมารวมอยู่ที่นี่จ้ะ แล้วเขาก็แพ็ค แล้วสมมุติว่าห้างอีก้าต้องการ อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยเขาก็ออเดอร์มา แล้วก็จะมีคนแพ็คอยู่ข้างในนั่นจ้ะ เอาของทุกอย่างที่เขาออเดอร์มาแพ็ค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 รวมกัน เสร็จแล้วก็ แอม พี่อ้วนก็จะมาขนจ้ะ หรือว่าคนอื่นๆแหละ <laughs> คนอื่นๆเขาก็จะมาขน ขนแล้วก็เอาไปส่งตามที่ที่เขาออเดอร์มา อาจจะอยู่เมืองอื่นใกล้ๆ แล้วเวลาจะกลับมาตรงนี้อีกใหม่ ก็คือก็ไปเอาของจากบริษัท ต่างๆมามาลงรวมที่นี่จ้ะ อย่างสมมุติแวะเอาชีส บริษัทผลิตชีส แวะบริษัทผลิตน้ำผลไม้ แวะบริษัท โคคาโคล่าอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ น้ำเป๊ปซี่อะไรเงี้ย แวะบริษัทเหล่านั้น แล้วก็เอาขึ้นรถมา แล้วก็เอามาลง เอามาลงรวมไว้ที่นี่จ้ะ แล้วก็จะมีคนแยกแพ็คเป็นพาเลทพาเลทอีกทีหนึ่ง บริษัทใหญ่มากจ้ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มใช้แบบ robot กันแล้ว เริ่มใช้ robot ทำงานแทนคน แต่ว่ามันก็ไม่ไม่โอเคสักเท่าไหร่ อย่างพี่อ้วนแกก็จะมีบัสของแก ติ๊ง
Har du två?
อัน อย่างอันนี้ ไอได้ลงถ่ายเลยไหน ได้บอลลิสปะ
Nej, den är lika lång som mig.
โอเค เนี่ย จะมันจะยาวยาวยี่สิบห้าเมตรยี่สิบห้าเซน
Den som stod jämte. Den som stod jämte oss var bara tjugofyra meter.
อ๋อ บางบางคันมันก็จะยี่สิบสี่เมตรจากความยาว ความยาวรถกับพ่วงรวมกัน ออกจาก บริษัทแล้วจ้า ไปที่จอดรถ แล้วก็ขนแล้วก็กลับบ้านเรา กลับบ้านเราที่เมืองยู
Vi ska tanka gas.
อ๋อ พี่อ้วนบอกว่าเราต้องไปเติมแก๊สกันก่อน เดี๋ยวไปเติมแก๊สด้วย ตอนนี้มาที่เติมแก๊สจ้ะ
Jag måste åka halv elva hemifrån imorgon.
เติมแก๊สเขาก็ใช้บัตรของของรถนี่แหละ ของบริษัทรถนี่แหละ ไปเสียบแล้วก็เติม พอเติมทีก็หลายพันโครนอยู่จ้ะ แก๊ส
Är det firmagas?
ถังแก๊ส แก๊สหรือก๊อส <laughs> ก๊าซ แก๊สหรือก๊าซ ก๊าซซึม ต้องก๊าซสิเนาะ เติมก๊าซ เติมจะได้ หนาวไม่หนาว หนาวไม่หนาว อันตรงเนี้ยติดลบ ติดลบจนเป็นน้ำแข็งเกาะ อยู่นี่ น้ำแข็งเกาะ มันเป็นก๊าซอะไรวะ ก๊าซอะไรนะที่ทำให้เป็นน้ำแข็ง คาร์บอน คาร์บอนปะ โอ้สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Får jag gå på andra sidan? ตึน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 
Det är kallt som fan.
หนาวมาก แกต้องใส่ถุงมือ บอกว่ามันเป็น มันเป็นน้ำแข็งเลยแหละตรงหัวเนี่ย นี่ก็เติมจ้า
Vänta lite, få ner trycket. hundraåttiosex minusgrader.
หนึ่งร้อยแปดสิบหก มินุส
Minus hundraåttiosex.
ติดลบ ลบ
hundraåttiosex.
หนึ่งร้อยแปดสิบหกองศา แล้วก็เอาบัตรมาเสียบตรงนี้จ้ะ เสียบไปว่าใครเป็นคนเติม แล้วก็ใส่รหัสเข้าไป แล้วก็เอาบัตรออกมาได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเขาไปคิดตังค์ทีหลังตอนเติมเสร็จแล้ว
Jag betalar mig inte nu, är han dum eller?
เป็นไอน้ำแข็งออกปุ้นๆเลยน่ะ ถังก็ใหญ่ใหญ่ ถัง คือมองงาถัง
Bara
ในตัวรถมันก็จะมีถังดีเซลด้วยจ้ะ แต่ดีเซลไม่ได้ใช้ในการขับเคลื่อนรถ จะใช้เกี่ยวกับทำความร้อนมากกว่า พวกทำความร้อนอะไรพวกนี้ จะอยู่ฝั่งนี้จ้ะ อันนี้เป็นถัง เป็นถังน้ำมันดีเซลอยู่ฝั่งกันนี่ อยู่ฝั่งขวา อยู่ฝั่งขวา แกงเฉยๆนี่แหละ อันนี้รถเรายกขึ้นแล้ว ตอนนั้นแก แกลดระดับลดลงจนแบบเกือบติดพื้น อันนี้ก็คืออยู่ในระดับปกติ หมายเลขยี่สิบเอ็ด นู่นน่ะ ยืนเท่น่ะ ผู้บ่าวฉันน่ะ หนาวแล้ว แกบอกว่าราคาต่อกิโลก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อ ก๊าซหนึ่งกิโล แก๊สหนึ่งกิโล เอิ้นหยังวะ เอิ้นแก๊สหรือก๊าซก๊าซ <laughs> อันแปลเป็นภาษาไทยแล้วบ่ฮู้คือกัน น่าจะก๊าซไหม อย่างตรงนี้มันก็จะเขียนว่าก๊าซ เป็นกลิ่น เหม็นๆอยู่เด้ หายใจเข้าไปอาจไม่ดี ไปละ หนีแกก่อน ข้างๆปั๊มที่เติมก๊าซนี่ก็ โรงงาน โรงงานค่อนข้างเยอะจ้ะ เมืองเยินช้อปปิ้ง มีโรงงาน ค่อนข้างเยอะ สังเกตดูจากช่องที่เขาจะขนของเข้าขนของออก แล้วน่าจะเป็นบริษัทคล้ายๆกันกับบริษัทดอกกับเมื่อกี้นี่แหละ รถสิบล้อก็จะวิ่งกันพลุกพล่านจ้ะ เข้ามาเติมน้ำ เข้ามาเติมแก๊สกัน อันนี้ก็เป็นรถสแกนเนีย สกอเนี่ย ภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่ายังไงเนาะ มีวอลโว มีสแกนเนีย <laughs> เรียกถูกไหมเนี่ย เป็นยี่ห้อของรถจ้ะ แต่ว่าประเทศสวีเดนเขาผลิตวอลโวเองเนาะ ก็เลยเยอะอยู่จ้ะ บริษัทที่ใช้วอลโวก็จะเยอะอยู่ ใช้ของในประเทศ เราก็จะเอารถไปจอดจ้ะ เอารถไปจอดไว้ใน ในที่จอดที่มีประตู ปิด กันคนไปลักรถ บางทีเรามีสินค้าค้างอยู่ในรถนะจ๊ะ ถ้าเอาไปจอดไว้ ทั่วไหนทั่วไปตามข้างทางอย่าง อันนี้เขาก็มาจอดนอนกันด้วยนี่ ตรงนี้มันจะมีป้ายตัว พี แปลว่า park parking ใช่ไหม ก็จะมีอันนี้มาจากต่างประเทศกันนี่ เขาก็จะมาจอด จอด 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 จอดบาง บางทีเขาก็เอาแค่ไทยเอพ่วงมาจอด แล้วก็ บางคนก็จอดนอน ถ้าจอดนอนก็คือปิดม่านลงจ้ะแล้วก็นอน รถวิ่งผ่านไปผ่านมาก็ดังพอสมควรจ้ะก็ต้องทน <laughs> ก็ต้องทนแต่เขาก็แต่เขาก็ได้ค่านอนในรถกันนะ อยู่หน้าตรงนี้จ้ะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถของพี่อ้วน ก็เป็นบริษัท บริษัทเขาเช่าที่ไว้ ให้เอารถของ บริษัทกิ จี เค ที เกียร์คูเทียเอามาจอดไว้นี่จ้ะ แล้วรถ ส่วนตัวก็จอดไว้นี่เหมือนกัน เอาเมื่อตะกี้แกโทร แกโทรศัพท์ โทรศัพท์เพื่อให้ประตูมันเปิด แล้วก็มาจอด แล้วก็ไปเอารถเจ้าของมา เอากระเป๋าลงจ้าโน่นจอดอยู่นู่น <laughs> วนจะวนให้มันได้รอบแล้วมันจะได้ถอยหลังได้ แม่นกว่า อาทิตย์นี้เป็นเวรของพี่อ้วนทำงานจ้ะแกก็จะ พักเบรกวัน กลับบ้านเย็นวันศุกร์ แล้วก็อยู่บ้านวันเสาร์พอเช้าวันอาทิตย์แต่เช้าก็มาขับรถอีกทีจ้ะ ก็จะขับรถกลับบ้านที่เมืองอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเยินช้อปปิ้งใช่ไหมล่ะ เอ่ออย่างพวกที่นงที่นอนอะไรเงี้ยแกก็ปล่อยไว้อย่างนี้เพราะว่าเป็นอาทิตย์ของแก พอถึงวันอังคารเป็นอาทิตย์ของเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงแกก็จะพับพับพวกอ่าผ้าปูที่นอนพวกผ้าห่มอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไว้ในตู้ข้างบนโน่นจ้ะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของแกอยู่แกก็เลยไม่ต้อง
Jag ska gå och hämta
แกก็เลยไม่ต้องไม่ต้องเอาของกลับบ้านมากเอาแค่ขวดน้ำตอนนี้พี่อ้วนก็ลงไปเอา
kylskåpet där.
ไปเอารถ รถส่วนตัวจ้ะ ทำไมต้องถ่าย <laughs> ทำไมต้องถ่ายด้วย ได้โอกาสเลยนะพอเมียมาใช่เมียให้เก็บของออกจากตู้เย็น นั่นจ้ะแกจอดรถไปนู่น ตู้เย็นอยู่ใต้ที่นอนนี่ มีปัญญาเปิดไหมอ้อมีอยู่ มีปัญญาเปิดอยู่ ดึงออกมาจ้ะเสร็จแล้วก็เปิด จึ๊บ กินหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือแต่ คาเวียร์ โอ้ย อันนี้คือตู้เย็นในรถเขาจ้ะ แล้วก็ปิด พอเลิกงานแล้วก็ มากรอกอะไรอยู่ใน จอคอมที่มันติดอยู่ข้างบนนั่นแหละ มาลงเวลามา ทำเรื่องจอดให้เรียบร้อย เพราะแกเคย แกเคยแบบว่าจอดพักเบรกแต่ลืมกด กดปุ่มพักนะ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้พัก ก็ต้องไปหาที่จอดพัก เดี๋ยวไม่งั้นมันจะ โดนจับว่าขับรถ เอ่อ เกินเวลานะจ๊ะ ขับรถติดต่อกันเกินสี่ชั่วโมงครึ่งก็ไม่ได้ ต้องพักด้วย ตอนนี้ก็โค้ด เลิกงานจ้ะ เวลาเลิกงานก็ จะประมาณนี้ อย่างบางตู้เขามีสินค้าที่แบบเป็นของเย็นอยู่ เขาก็ต้องเปิด เครื่องทำความเย็นไว้แล้วเสียงดังมากพี่น้องเอ้ย เวลาที่เวลาที่มาจอดรถไว้แบบติดกันน่ะ แล้วก็นอนในรถแล้วเวลาเครื่องอันนี้มาทำงาน โอ้โหแม่เจ้า แล้วแล้วตู้ที่อยู่กับตัวรถก็ ตู้ที่อยู่กับตัวรถก็มีเครื่องทำความเย็นคือกันข้างบนนั่น แล้วเวลามันติดสตาร์ททีนะ แบบรถนี่แบบสะเทือน <laughs> นอนแบบต้องตื่นอะ หลับๆอยู่ก็ต้องตื่นเวลาที่มันมันชาร์จมันชาร์จเครื่องทำความเย็น เพราะว่าในในรถนั้นมันอาจจะเย็นมากๆจะติดลบแหละ ที่เขาต้องเปิดเครื่องอันนี้ก็คือมันจะเป็นพวก ที่เป็นของแช่แข็งจ้ะเป็นไอติมเป็นเนื้อแช่แข็งอะไรประมาณนี้ เขาถึงต้องเปิดแต่ถ้าไม่มีไม่มีของอะไรในนั่นก็เงียบ <laughs> นอนเงียบได้แต่ตู้เนี่ยน่าจะมีสินค้าอยู่ในนั่นจ้ะเขาก็เลยต้องเปิดไว้อย่างนี้ ยังไม่ถึงเวลาไปเอาลงไงจ้ะ เราก็จะเอาของลงจากรถใหญ่มาไว้ รถน้อยเราเราก็ขับกลับบ้านจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้ว ค่ำแล้ว ยังดีที่ว่ามันใกล้หน้าร้อนแล้วมันก็เลยยังแจ้งอยู่ ตอนมาด้วยแกแกเที่ยวก่อนนะมืดตึ๊บแล้ว แกก็จะส่งของลงมา ไปรับของก่อนจ้า จะประมาณนี้จ้ะช่วงวันหยุด ช่วงวันหยุดที่จะกลับบ้านก็ขนของลงจากรถสิบล้อแล้วก็ มารถน้อยแล้วก็กลับบ้าน ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า